ภาพในนาทีที่ 85 ของเกมยูโรป้ากับเรอัลเบติส เป็นอีกหนึ่งช็อตครับที่มีแฟนๆไม่น้อยพูดถึงอยู่หลังเกม จากจังหวะดังกล่าวเป็นช่วงที่แมนยูไนเต็ดครับออกนำไปแล้ว 4-1 แต่ว่าภาพที่ตัดมายังหน้าของเทนฮากณตอนนั้นครับไม่ได้มีสีหน้าที่พอใจอะไรสักเท่าไหร่และยังตะโกนสั่งลูกทีมพร้อมกับชู3นิ้วเหมือนกับว่าเขายังต้องการอีก3ลูกเพื่อให้นักเตะยิงได้ครบ7ประตูที่เสียไป อาณาเขตฟุตบอล ถือเป็นอีกหนึ่งเกมที่แมนยูไนเต็ดครับสามารถ comeback กลับมาได้ในซีซั่นนี้หลังจากเจอความพ่ายแพ้แบบเละเทะและก็มีแฟนๆไม่น้อยครับที่กลัวว่าทีมในตอนนี้จะมีโมเมนตัมที่เสียและเป๋กลับไปอยู่ในทรงเดิมๆซึ่งหากเป็นยุคก่อนๆมันก็คงเป็นแบบนั้นแหละครับกับการเจออะไรนิดๆก็เป๋เจออะไรหน่อยก็แกว่งไปดื้อๆแต่สำหรับยุคของเจนฮากมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วครับกับทั้งการให้สัมภาษณ์การปฏิบัติการควบคุมและเข้าใจในทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับทีมในตอนนั้นๆมองปัญหาได้ทะลุปรุโปร่งและนำมาแก้ไขในแค่เวลาที่มีจำกัด อย่างการจับนักเตะไปวิ่งชดใช้กว่า 13 กิโลหลังจากแพ้เบรนท์ฟอร์ด หรืออย่างเกมแพ้ลิเวอร์พูลที่ก็มีหลายคนคาดว่าอาจจะต้องโดนวิ่งกันอีกเพราะว่าเกมดังกล่าวครับนักเตะก็วิ่งกันน้อยมากๆไม่แพ้กับในเกมเบรนท์ฟอร์ด แต่แกเองก็ไม่ได้เลือกจะใช้วิธีที่เผาแรงนักเตะขนาดนั้นครับเนื่องจากแกก็คงรู้ดีว่านักเตะเหล่านี้ล้ามาขนาดไหนกับการลงเตะถี่ยิบในทุกๆ3วันตั้งแต่จบบอลโลกมาแกเลยเลือกที่จะจับนักเตะครับดูความผิดพลาดของตัวเองและกรอกหูบังคับดูบรรยากาศฝั่งตรงข้ามฉลองชัยชนะกันอย่างเงียบๆทั้งยังไม่ได้ด่ากราดหรือเจาะจงใครเป็นพิเศษไม่ได้ใส่อารมณ์ทำร้ายจิตใจให้เสียความมั่นใจ แต่แกก็เลือกในสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับคือการใช้นักจิตวิทยามาเข้าช่วยเพื่อทำให้นักเตะ move on และสามารถเดินหน้าต่อไปได้ เพราะยังไงแล้วสุดท้ายครับมันก็แค่3แต้มที่เสียไป ถ้าหากว่าเลือกได้ก็คงจะเลือกเสีย7ประตูดีกว่าต้องเสียเกมละลูก7เกมติดต่อกันแน่ๆล่ะครับสำหรับในมุมมองของผลประโยชน์สโมสรไม่ใช่แค่แฟนๆบางพวกที่เอาไว้แค่ล้อกันเท่านั้น ซึ่งพอผ่านการปรับจูนทบทวนกันแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ทีมทีมนี้ของเทนฮากสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีราวกับว่าไม่มีอะไรมากระทบจิตใจจากในเกมก่อน และในเกมนี้เองเทนฮากก็เลือกจะส่ง11ผู้เล่นจากเกมที่แพ้ยับให้ลงมาแก้ตัวแม้จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยไม่อินดี้เหมือนในเกมก่อนทุกคนครับสามารถทำผลงานออกมาได้ดีคงจะมีแค่เพียงดาโลที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปและเอาวันบิสากาลงมาเล่นแทนซึ่งก็เชื่อว่าแฟนๆหลายคนครับอยากเห็นแบบนี้มาตั้งแต่ในเกมก่อนแล้วและสุดท้ายจากวันนี้เองก็เป็นดาโลนี่แหละครับที่ดูน่าเป็นห่วงที่สุด พร้อมกับทั้งนี้ครับนี่ก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนกันยายนที่เทนฮากเลือกจะใช้ผู้เล่นเซตเดิมซ้ำกัน2เกมติด และสื่อเองครับก็คิดในทิศทางเดียวกันว่ามันคงเป็นการวัดใจนักเตะให้พิสูจน์ตัวเองนั่นแหละ ซึ่งในจังหวะดังกล่าวที่พูดไว้ตอนต้นคลิปครับเป็นช่วงที่แมนยูไนเต็ดออกนำไปแล้ว 4-1 จากการทำประตูของวอลเวกฮอสแต่ว่าภาพที่ตัดมายังหน้าของเทนฮากครับตอนนั้นแกดูจะยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่และตะโกนสั่งลูกทีมต่อไปพร้อมกับชู3นิ้วและพูดย้ำๆว่า3จนแฟนๆเองครับก็อดไม่ได้ที่จะตีความแบบแซวๆไปว่าบอสแกอาจจะกำลังเตือนลูกทีมว่าพวกเอ็งยังต้องยิงคืนให้ได้อีก3ลูกถึงจะสามารถลบล้างความผิดที่ทำไปในวันนั้น และมันก็ถือว่าเป็นภาพที่มีแรงผลักดันชั้นดีครับในมุมมองของแฟนบอลอย่างเราๆที่ได้เห็นการจัดการและจิตวิทยาของเทนฮากการแสดงออกที่มักจะสุดในทุกด้านเวลาสนุกเขาก็สุดเวลาทำงานจริงจังเองเขาก็สุดไม่แพ้กัน และสุดท้ายครับกับประโยคที่ว่า trust the process หรือการเชื่อมั่นในกระบวนการที่แฟนๆต่างประเทศครับใช้คำนี้มาตั้งแต่ในเกมก่อนมันก็แสดงให้เห็นว่ากระบวนการครั้งนี้ของเทนฮากกับยูไนเต็ดในกำมือของเขานั้นมันโคตรจะดูน่าเชื่อถือเลยครับ และนี่คือทั้งหมดของอาณาเขตฟุตบอลในคลิปนี้จะมีอะไรผิดพลาดคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือมีอะไรอยากเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นเดิมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้กันในทุกช่องทางด้วยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ